So I can love you even though I do 밀어내봐도 난 너를 못 이겨 날
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction ของช่องเรากันนะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react เนาะเป็นตัว performance นะคะในเพลง INVU นะของพี่แทกันนะ ก็ทาง STUDIO CHOOM เนาะเขาก็ได้ปล่อยนะคะคลิป performance เนาะในเพลงนี้มานะคะ คือจะบอกว่าเราไม่คิดไม่ฝันเลยเนาะที่จะได้เห็นแบบว่าสาวๆโซชินะ ไม่ว่าใครก็ตามเนาะแบบว่าได้ไปอัดแบบว่า performance นะคะกับทาง STUDIO CHOOM นะ คือแบบว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าแสงสีเสียงแล้วก็แบบภาพคมชัดอะไรเงี้ย ตัว performance คือดีมากนะคะ แต่ละวงเนาะคืออยากให้สาวๆได้ไปอัดสักครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะพี่แทก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วทุกคนคือแบบว่าดีใจมากจริงๆเนาะโอเค งั้นเราไปเริ่ม react กันเลยดีกว่านะคะ กับตัว performance เนาะในเพลง INVU นะคะของพี่แทกันนะ โอเคค่ะ งั้นเราไปเริ่ม react กันเลย เริ่ม ว้าว แบบเป็น costume เซตทะเลทรายนะ ที่มีความแบบว่าทหารหน่อยเนาะ สวยมาก คนอะไรสวยขนาดเนี้ย makeup ดีมากอะจริงๆแล้วแบบใน MV อะไม่ว่าเซตไหนก็ดีหมดนะจริงๆ makeup เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยทำออกมาได้ดีมาก costume เซตนี้ก็คือแบบว่ามีความแบบพี่แทลายพรางอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> เท่อะโอ้ lighting ดีมาก คือแบบว่าสตูดิโอนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าแสงสีเสียงอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเนาะ lighting เขาดีมากอะภาพนี้แบบว่าคมชัดมาก โอ้
So I am real. I envy you.
มีความแบบ <laughs> เราชอบท่านี้อะ
I envy you.
โอ้ท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะที่แบบว่า create มากที่แบบว่าธนูปักเข้ากลางอกพี่แทอะไรเงี้ยก็แบบ create จริง พี่แทแบบขาวมากอะผิวดีมากจริง โอ้คือแบบว่าพี่แทใส่อะไรก็สวยอะจริงๆนะ <laughs> ขนาดแบบว่าตะข่ายอะไรที่ครอบหัวพี่แทอยู่คือแบบว่าคือถ้าเป็นเราใส่ก็คือ <laughs> น่าจะตลกอะจริงๆ
밀어내봐도 난 너를 못 이겨 날 버리고 날 잃을수록 넌 반짝이는 irony.
So I envy you. โอ้ มีความแบบลูกเล่นนะ lighting อะ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ สวยมาก
시든 온기 부서진 맘이 자꾸 날 할켜
โหเสียง
아파 도 못 멈춰. So when you leave, please break it easy.
โอ้โห
'Cause I envy you.
คือแบบท่อนเนี้ย เหมือนแบบว่า นางฟ้าเทพธิดาอะไรมาร้องเพลงให้ฟังเลยนะจริงๆ ให้ feel นั้นเลย เสียงพี่แทคือแบบว่าโอ้โห โอ้โห
I envy you.
โอ้โห เขาจัด lighting เข้าแบบว่าเข้ากับเซต costume มากอะ
I envy you.
ว้าว artist แทยอน ดีมาก โอเคค่ะ เราก็ได้ React นะคะ ตัว performance เนาะของทาง STUDIO CHOOM นะคะ ในเพลง INVU นะคะ ของพี่แทกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ คือจะบอกว่าอยากให้สาวๆ ได้มานานมากแล้วนะจริงๆ แบบว่ามาอัดตัว performance เนาะกับทาง STUDIO CHOOM นะคะ คือแบบว่าไว้ใจได้เลยนะจริงๆ แบบ lighting แสงสีเสียงอะไรเงี้ย ภาพนี่คมชัดแบบกริบเลยจริงๆนะ และที่สำคัญคือเราชอบการแบบการถ่ายของเขาเนาะแบบมุมกล้องอะไรเงี้ย คือถ่ายออกมาได้ดีมากจริงทุกคน คือแบบว่าเป็น performance ที่ควรจะแบบว่าควรดูอะจริงๆนะ แต่ละเพลงของใครก็ตามเนาะที่แบบว่าได้มาถ่ายนะคะ กับทาง STUDIO CHOOM นะ ดีหมดเลยจริงๆนะ แล้วแบบว่าในครั้งนี้เนาะพี่แทก็ได้มาแบบว่ากับแบบ costume set ที่แบบว่าเป็นแบบว่าแนวแบบธีมทะเลทรายอะไรอย่างงี้เนาะธีมแบบว่าทหารอะไรอย่างงี้นะ ดีมากจริงๆ จัดแบบ lighting ได้เข้ากับแบบว่าเซตมากเซต costume อะไรเงี้ย makeup อะไรอย่างงี้คือเลิศมากจริงนะ คือแบบดีมากทุกคน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรคือแบบดีจริงๆนะ พอมาได้เห็นแบบว่าตัวแบบว่า performance เต็มๆเนาะแบบว่าท่าตรงท่าเต้นอะไรเงี้ย คือแบบดีเข้าไปใหญ่เลยนะจริงๆ จากที่เพลงแบบดีอยู่แล้วนะ แล้วก็แบบ costume makeup อะไรก็ดีเนาะ แล้วพอมาดูแบบว่าตัวแบบ performance เต็มๆอะไรเงี้ย คือยิ่งดีเข้าไปใหญ่ แล้วยิ่งกับแบบมาถ่ายกับทาง STUDIO CHOOM อะไรเงี้ยด้วยเนาะ คือแบบว่าดีมากจริงๆทุกคน พี่แทสวยมาก คือแบบสวยจริงๆอะผิวดีมากจริงนะ พอแบบกล้องมันชัดเนาะ แล้วพี่แทก็แบบได้ถ่ายแบบ close up อะไรเงี้ย ดีมากจริงๆทุกคนผิวพี่แทคือดีมาก สวยมากอะนางฟ้านางสวรรค์แบบเทพธิดาอะไรเงี้ยเนาะ โอเคค่ะ เราก็ขอฝากเนาะผลงานของพี่แทด้วยนะคะในเพลง INVU เนาะอยากให้ทุกคนนะคะได้ไปดูแบบตัว performance เนาะตัว stage อะไรก็ตามนะตามรายการเพลงนะคะที่พี่แทได้ไปโปรโมทนะโดยเฉพาะกับทาง STUDIO CHOOM นะคะคือแบบว่าอยากให้ไปดูกันนะจริงๆคือแบบดีมากจริงทุกคนต้องไปดูกันเลยนะห้ามพลาดเลยนะคะโอเคก็ในครั้งหน้านะคะเราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะในครั้งนี้เนาะก็ขอลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย